บ่ บ่าวดาว ข้อยนึกว่าบ่องหม่องลาวสิมาอยู่ถ่า <laughs> โอ้ย โทษเด้อพี่น้องเด้อ
ไปขึ้นได้
ขึ้นเด้อบ่าวดาว
บ่รู้ขึ้นลง
ได้ปล่อยผู้เดียวนะ ก็ โอ้ ผู้เดียวก็ลำบากนะ
มึงดูปวกขึ้นแล้วนี่นะ โดยไป ผู้รถเฮาอยู่เทิงพุ้น ไปพี่น้องไป ให้เพิ่นพาไปเบิ่งเสาซะก่อน มันสิพอเป็นพอไปอยู่บ่นี่นะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย โดย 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 ไป อัดซ้ำไปนี่นะ ตัดภาพมาอีกทีพี่น้องเอ้ย มาฮอดบ่อนให้เพิ่นมาพามาเบิ่งเสาแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย จักในไสบุญยังเลียวหาบ่เห็นเลยเสาเพิ่นน่ะ ว่าที่นอนขอหล่ออยู่นี่นะ ฮะ
ใช่
นี่ สิเป็นไปบ่ดาว คือบ่บ่ดาว มันปวกเข้าแล้วบ่หั่น พอจะมาแบกมาได้หั่นแหล้วเนาะ มันบ่น้อยเพิ่นว่าอ้าย เพิ่นว่ามีเสา มีเสาพี่น้องเอ้ย เฮาละคิดว่าบ่หลายก็ส่ำต้นกุงเนาะบ่ดาวเนี่ย นี่บ่หลายก็ส่ำต้นกุงนี่
ได้นะว่ะ น่าจะได้
ใต้ดินบ่
มาเห็นแล้วจนอึ้งพี่น้องเอ้ย
มาฮอด เอาไปฮอดแต่
ฮอดคันหม่องเขาเจ้าซันลำมันนี่ บ่อ้าย ดินนั่นนี่นะ ดินนั่นนี่นะเป็นของซุมเจ้าเองบ่ ซื้อบ่
บ่ เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกับหม่องใดบัดนี้
อยู่บ้านน้อย
เปลี่ยนกันจุดเทิง
ได้ยาวจักเมตร กว้างจักเมตรนี่
สิได้แล้ว เกือบเฮกตาร์นี่
ยาวลงไปพุ้นบ่
หัวบ่ หัวนะแม่นบ่ ตามหัวนี่บ่
ซื้อคันลงไปน้ำนะ หม่องชั้นลำมันลงไป
สุดหัวนี่
มองก็กุ้งน้อย
กว้างเด้ซะมันกว้างฮอดไส
นี่แหละซ้ำนี่
ซ้ำนี่ไปหาหัว บ่ฮอดเด็กตาแล้วนั่นนี่
หมอมันยังบ่พอ
หึ
มันยังบ่พอเพราะว่ายังสิไปแทกออกใหม่อยู่เพราะว่าเขาแทกมามันหน่อย
แต่ว่านั่นนี่เนี่ยเป็นของชุบเจ้า100%แม่นบ่ โอ้
ยังเส้นอยู่หรอกแกนเบิด
โดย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 
เซ็นหยังเรียบร้อยบ่ได้บ่ มีเอกสารครบบ่
ใบอันนี้ยังจะบ่ได้กันใบประเทศ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาพามาเบิ่งก็ได้เพิ่นว่าเขตคันคูเพิ่นว่า เขตคันคูกันนี่แหละนี่ เด้นี่พี่น้องนี่
บ่สิปลูกก็สิปลูกแค่นี้บ่
ประมาณเด้อพี่น้องเด้อประมาณคร่าวๆเฮาสิตี
ข้อไก่บ่มาเฮ็ดข้อไก่บ่
ขอไก่จะว่าไอ้นี่นะ เออโอ้มาเฮ็ดขอไก่ไว้แล้ว แต่นี่หาหันกับฮอดบ่บ่ดาว30เมตรนี่แต่คอยไปหาแจหัวเนี่ย ประมาณ30เนาะ30นี่แต่ทางกว้างนี่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าทางยาวนี่ประมาณได้อยู่100เมตรนี่ บ่ฮอดก็ยังบ่หลาย กว้าง30ยาวประมาณ80หรือ500พี่น้องเอ้ย
เส้นนี้มันมา
อ๋อ
โอ้พระเจ้าของมัน
โดยโดยโดย
เขามา อยู่
กระแทก
เอาแมทแจก
ก็ เบิ่งตามใบอันนั้นโลดแหละ
ใบอัน
เฮากระแทกเอาโลดแหละ
ใบอัน
ใบที่เซ็นสัญญากัน
แบนแม่นแม่น
แล้วเพิ่น
มันก็ต้องตามนั้นอยู่แล้ว
ก็ไปแทกใหม่อยู่
เพิ่นว่าเท่าไดก็กว้างจักเมตรยาวจักเมตร
มันว่าลด 0.5% อิหยังเขาจะบอก บ่จัก
0.5% มันยังวะ
มันต้องเบิ่งใบตัว
1.5 เฮกตาร์บ่หรือว่า 0.5 เฮกตาร์
โอ้ยันแน่นอน
0.5 ครึ่งเฮกตาร์แสดง
เนาะ
ครึ่ง
ว่าครึ่งเฮกตาร์ซะข่อยว่าประมาณนี้แหละนี่
อันนี้นะ
ยัง 0.5% บ่มีได้ 0.5% เนี่ย
โอ้ย
0.5 เฮกตาร์เนาะ
บ่ได้พังคักเพราะว่ามันจุดอิหยังเนี่ยว่ามัน
โดย 0.5 เฮกตาร์นี่เออคืออยู่
จุดอิหยังเนี่ย
0.5 เฮกตาร์ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
มันหลุดไปพุ่นเลย
ครึ่งเฮกตาร์
แต่ว่าจะมาอยู่บ่นี่บ่ มาอยู่ถา
นี่แหละนี่แหละอยู่นี่
บ่มากมาแล้วจะมาอยู่ถาบ่นี่บ่
หาหันแล้ว มา
ใช้บ่ดาว
นี่เราจะมาอยู่ถาบ่นี่
นี่
มาอยู่ สักพักหนึ่งแล้วพอทำ
ถาให้เคลื่อนแล้ว
เสริมซ้ำ
เคลื่อนซ้ำมันเคลื่อนแล้ว
เสริมซ้ำอันเฮือนแล้วเนาะ โอ้ นี่บ่ไม่อ้ายบอนสิอยู่นะ เออพี่น้องเอ้ย
แป้นว่าผูแล้วพอได้อยู่ก่อนก็ทำ
มันก็กว้างอยู่เพราะว่าอาศัยอยู่ก็พอได้อยู่ดอก
แม่นอีกอย่างก็บ่แม่นยามฟ้ายามฝนเนาะ
ก็คิดว่า คือว่าย้ายมาแล้วยังมาแล้วก็สิบ่เฮิงมาได้คิดว่า มันก็บ่นั่นบ่ได้ปุ๊กเข้าไปก็ห้อย ไอ้ใช้บ่ลมบ้ามทางเดิมเก่ามัน
โดย มาปลูกวางนี่เนาะคิดว่า
นี่แค่นี้
เสานี่แหละเฮาว่าคือน้อยแท้
เฮ็ดน้อยๆก็ว่าคือเพิ่นแหละ
เลือกบ่ได้บ่
คันเสาปูนเนี่ยเขาเจ้าคิดเม็ดอะไรบ่หนาจำหนา12ฮะ
บ่จักคือกันเด้ ถามแบบนี้ได้ถามผู้เฒ่าตัวแล้ว
<laughs>
จากคู่เนาะเบิ่ง
แม่นตัวใดมันน้อย
โดย
เพราะว่าเราจะได้ต่ำเฮาก็สิปรับขนาดต่ำลงหั้นแหละคือว่าแล้วก็เอาสั้นลงก็แม่น
โดย
อันนี้ก็ มันน้อยอีหลีดอกคันว่าไว้ต่อกระเทิบบ่งนั่งอย่างเย็นนะแม่นแถวนี้น่ะโอเคได้
แม่นแม่นถ้าเฮาสิไว้กระเทิบ เฮ็ดเสา กระเทิบออกนะอาจ
มันพอแล้ว
จะโอเคอยู่
พอนำไอ้น้องที่น้องนี่ก็ได้จังว่าคิดว่าคันว่า
จักต้นบ่ดาวเพิ่นเอามานี่นะนับเบิ่งดู
เก้ากับตัวนั้นนะตัวนั้นก็บ่ได้แล้ว
โอ้บ่ได้แล้ว
ตะกี้นั่น คือว่าทั้งเงามันตันเนาะบัดมาเบิ่งบัดทั้งปลายบัดนั้นมาโกดอยู่หั่น
สำหลักหัวพี่น้องเอ้ย มันแตกเนาะ
โอ้ยบัดแบกมามันละ
เสาสนิทกันปลุกขึ้นได้แต่เป็นกระท่อม บ่ได้เป็นเฮือนได้
โดยโดยโดย
ตามความจริงอีหลี
กะก็ว่าเฮือนก็บ่เฮือนแล้วบ่เพิ่นกระท่อมแล้วบาดนี่
เออ
ไปนั่นนี่
มันมากตัวนั้นลงเลยคันไปปลุกตัวนี้เป็นกระท่อมโลดได้ แต่ว่าคันได้เฮ็ดไปจะเฮ็ดให้ที่กว้างๆแหน่ได้ต้องส่ำเก่านั่นนะ
แม่น แม่นความกว้างเนาะอยากให้มันกว้างแน่
เก่า
เอาตัวนี้ก็สู้นั่นแหละเอาตัวนี้เอา
ว่าง่ายๆความกว้างความยาวน่ะเอาซ้ำเก่าเนาะบ่ดาวเนาะ
รับเก่าคือเก่าแหล้ว พวกออกก็เพราะว่าพวก
โดย ถ้าสิแม่นเสาน้อยนั่นนี่มันสิเป็นห้องเยินได้บัดนี้
ไม้ แบบเก่า
ห้องเยิน
ว่าบ่เป็นเนี่ยก็ได้คือตัวพ่อได้อยู่หรือบ่
เราก็จะเฮ็ดได้เนาะ
อ๋อแน่นอนรู้ได้
เลือกบ่
ขอเอาใหม่ก็เพื่อสิได้เท่านี้ก็ได้
เออพอได้นี่
ขอเอามา
แถวป่าแถวดงแม่นของเขาเจ้าเบิดได้นี่เนาะเขตหัวนี่
แม่เขาเจ้าเบิดนะครับ
น้ำลาวมีแต่นั่นนี่เด้อพี่น้องนี่
ใส่ทั้งคุณ
คันว่า
ดินนะบ่แม่นดิน
ตานี่ห่วย
ของเพิ่นเองพี่น้องว่าซั่นซะ ดินเพิ่นเอาดินบ่อนอื่นอีกมาแลกเอานั่นนี้ ก็เลยสิมาอยู่นั่นนี้ก็เป็นดินของเพิ่นนั่นแหละว่าซั่นซะเนาะเอาดิน
ตัวนี้คือ100% จริงแท้
ตัวนี้นะ 100%เนาะ
อันนั้นแน่นอนแล้วมันเป็นแบบ
โดย มาอยู่นี่บ่แม่นว่าอัน ปลุกขึ้นแล้วแล้วเขาเจ้ามาไล่อีกเด้
บ่มีแล้ว
บ่มีไผไล่ติ
บ่มีแล้ว
ก็เซ็นสัญญาเรียบร้อยบ่มีใบเรียบร้อยเออ
โดย เซ็นกันเรียบร้อยแล้วเพิ่นว่า โดย พี่น้องเอ้ย
มีแล้วบัดนี้
เพิ่นมาปลุกคอกไก่ไว้เรียบร้อยเพิ่นว่า
จะให้มัน
ไปเบิ่งดูว่าดาวคอกไก่เพิ่นน่ะเป็นอะไร พาไปเบิ่งดูไอ้
ยังบ่ทันแล้วฮะบ่ทันแล้วยังมาเฮ็ดนั่นมันก็แล้ว
น้ำในได้ซะสมมุติมาอยู่นี่อ้ายสิใส่นะใส่นี่
มัน
ใส่น้ำอยู่ไส
ใส่น้ำเพิ่นก่อน
ขอใส่น้ำเพิ่น
บัดนี้ สิเอาใส่ก๊อกตัวนั้นมาใส่ตัวนี้ ใส่ตัวเพิ่นทางแล้วนี่
เออนี่
เพิ่นว่าให้มาใส่ลงนี้
เพิ่นว่าจะให้ใส่ตัวเก่านะใส่กอกที่พุ่นเอามาใส่ลงตัวนี้
มันบ่ได้ตันบ่
ก็เราก็ใส่ก็บ่เฮิงเราก็ย้ายไม้ทางใหม่แล้วก็เราก็เอาจักแล้วมือนี่มันเขา
นี่เห็นบ่ว่าดาวนี่ขนาดฮักกระพังจะสังเกตเบิ่ง
บ่ได้เอา ขึ้นเนาะ
ขึ้นแล้ว
อ๋อ พวกอันนี้มันนั่นอยู่บ่ พวกเลี้ยอันนั้นอยู่พวกนึงนั่นบักชนิดนึงน่ะ
โบยบ่เหลือบ่เหลือกินคือกัน
เขาว่ามันเป็นน้ำกาบมันนะเขาว่า
บ่คันขึ้นแล้วมันมีบ่งลี่แล้วลี่เลยเด้อหมอนี่
แมนอยู่เลยแล้ว
ลี่เลยหมอนี่
มันรู้ขึ้นเต็มแล้วเนี่ย
โย่เห็นไหม
หัวนี่ก็ได้หัวแล้วเนาะทั้งหมดว่ามาอยู่
บ่
ได้เหรอคือ
บ่าวดาว
เจ้ามาก
คอยนึกว่าบ่องมองแล้วสิมาอยู่ถ่า <laughs> โอ้ยโทษเด้อพี่น้องเด้อ
จะไปขึ้นได้
ขึ้นเด้อบ่าวดาว
โอ้ยมันลงอื่นลงนะ
ได้ปล่อยผู้เดียวนะเขาโอ้ผู้เดียวก็ลำบากนะ
มึงรู้ปวกขึ้นแล้วนี่นะ
ถึงเฮกตาร์ ให้หน้าน่ะบ่มีเลยบ่
พี่น้องเอ้ย
นี่เด้เห็นหน้าก็ สมองนี่นะ
บ่ฮอดต้นกุงบ่อ้ายเลยแน่ใด
บ่ได้กุ้งน้อยพุ่น
กุงน้อยตัวพุทธ
แหละ
ฮอดบ่100 เมตรบ่ดาวตากแต่ถึงมาเนี่ย
บ่ฮอดแล้ว
บ่
ประมาณ 8เนาะ
ใกล้
7 80
บ่ฮอดเดี๋ยว
7 8ก็บ่ฮอด
60 70 นี่แหละ
<laughs>
มันบ่ถึงได้มันยังสิไปนำใหม่อยู่
6 70นี่แหละ
ทั้งนี้ป่ายังกว้างยังกว้างเลยเนาะ มึงพี่น้องเอ้ย
คอยให้สิไปแทกใหม่ได้เพราะว่ามันอยู่หั่นน่ะ มันหลายกว่าอยู่นี้เพราะว่าซั่น
ก็คือเอาตามมัน
เพราะว่าเราสิไปเอาอยู่พุ่นมาใหม่
ดิน
ก็ต้องแทงเอาตัวนั้นแล้วก็มาวัด
บ่ ดินบอนเจ้าสิเปลี่ยนกับนั่นนี่นะอยู่หมองของเจ้าน่ะหลายกว่านี้
เพราะว่าในใบตาดินพวก หวานเพิ่นก็ว่า
ดินเจ้ากว้างกว่า
มันหลุดจุดหยังคือเขาเว้าแล้วมันเพิ่นว่ามันหลุด
0.5%
0.5 กิโล 0.5
จักมันสิส่ำใดมันเขาว่า
เฮกตาร์
เฮกตาร์
มันหลุดส่ำนั้นนะว่าซั่นมันถือว่าบ่ส่ำเก่า
โด
มันหลุดเก่าเด้จังว่าเพิ่นก็ว่า
ย
อยู่พุ่นน่ะ 0.5 เฮกตาร์แต่นี่มันบ่ฮอดได้นี่
นั่นแล้วก็
บ่ฮอดดอกนี่
นั่นแหละจังว่า
บ่ฮอด
เพิ่นให้เอาแมสเพิ่นนี่ไปดึงวัด
ดึงวัดเอา
มาข้างในแล้วก็จังมานั่นไหม
แล้วก็มาแทกเอาอยู่นี้
โด
แล้วก็พักรักกันไปอยู่
ย
นะ
ไปเบิ่งบอนอันสิพักสิเช้าหั่น ให้เพิ่นพาไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย สมมุติว่าย้ายมาแล้ว
ก็คือนี่คือว่า
เพิ่นสิพักสิเช้าอยู่ไส โอ้อันนี้คอกงัวเขาเจ้าบ่คือคอกแบ้เขาเจ้านี่
เฮ็ดเด้
โอ
มัน้ก็หลายหมองอยู่เลยเขาสิขาย
โอ้กว้างอีหลีอันนี้
โอ้ยเขาเว้าแล้ว แต่นี่นั่น โอ้คุณมัน30กว่าเฮกตาร์
ดินเขาเจ้ากว้างอีหลีเนาะ
โอ้ยเขาเว้าเลย
เขาเจ้าปลูกมันพี่น้องเอ้ย
ว่างัวไปกล้วยเขานะมันที่เขาป่านั่นนี่สิได้หาก็บ่เห็น
ก็ถือว่า อาศัยอยู่ชั่วคราวก็ได้อยู่ในนี้มันก็กว้างอยู่เด้
เออ
สิอาศัยอยู่นี่ท้าเนาะ
เอาแป้นมานี่แป้นมากาดแป้นเหล้า
อ๋อเอาแป้นมากาดแล้วก็พอได้อยู่เนาะพอได้รับได้นอน ไฟเพิ่นก็มีบ่เนี่ย
เออมีเพิ่นให้
เพิ่นให้ใช้อยู่บ่
ใช้อยู่เวลามาอยู่นะ
โดย
นี่แล้วแต่จะใช้ครับ ครับเขาก็สิชั่วแล้วสำนึกบ่ได้ใช้แล้ว
ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดหยัง
เกรงใจเพิ่นเนาะ
น้ำนี่ก็พันมาบ่ทันก็เอานี่เปิดเอาสายมันมา เฮามาอยู่ห้องที่แน่ก็
สิเป็นคอกแบ้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
เฮาก็เอาอันนั้นแหละ นี่ที่ใช้ได้ชั่วคราวแล้วคือว่าเฮาสิว่าใช้ อันนี้เพิ่นสิแช่น้ำมันเพิ่น ตัวทอดไว้
ปอกอันนี้นะ
เรียกเอาน้ำใส่เขาเท
อ๋อ บอนเขาเจ้าสิแช่น้ำมันปลูกบ่ โอ
แต่เขาเอาอ้ยู่ปุ๊บเขาก็เอาน้ำไว้นี่ก็ได้ดอกตัวเขา ก็ได้เห็นน้ำใส่เออ
ใส่น้ำเพิ่นเนาะ
เท่านั้นแหละ
โดย
พยายาม บางทีก็เฮาอยู่มีมากลง
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าสิมาอาศัยอยู่นี่ ถ้าว่า ม้างเฮือนหลังนั้นเนาะไกลกันประมาณ เท่าใดนี่บ่ดาว
ประมาณ2 กิโล
แต่หันมานี่ได้
กิโลปลาย
กิโลปลายเนาะ
กิโลไปนะ
กิโลปลายเนาะ
โดยไกลกันเติบอยู่ได้เนี่ย ย่างมาจนหอบไปเลยเนี่ย
โลนึง กิโลนึงมัน 1,000 เมตรบ่
1,000 เมตรได้กิโลหนึ่ง
ห้อยมันก็สิ ได้สอง
สอง
<laughs> เนาะเบอร์สองเนาะ
ไปเด้อได้
โดย
ขึ้นเบิ่งขึ้นไป
แต่ว่าขั้นมาอยู่นี่กันน้ำไหลไผ
น้ำไหลไปสว่างบ่
สว่างก็พออยู่อยู่
โดย
มันก็เป็นที่เขาเจ้าของนี่แหละบัดนี้
มันก็
แม่นเป็นดินของเจ้าของ
ถึง มันก็แค่นี้มันอยู่ของที่แล้วของเฮาบัดมันบ่ได้นั่นไปใช้
เฮาบ่ได้เคลื่อนได้ง่ายเนาะ
คน นั่นแหละจังว่า
โดย
การอยู่ไปมันก็
อึดอัดเนาะ
แน่นอนมันก็สิได้ไปน้อยก็ได้
โดย
หมู่ก็อยากให้ออกแล้วเนาะมันก็
มันก็หลายปีจังน้อยก็ว่าง่ายเป็นงานนี้มาน้อยก็สิดีอย่างนี้แล้ว
แม่นแล้วอยู่บ่อนเพิ่นเนาะ เฮาก็อึดอัดเนาะบ่สะดวกสบายใจปานใดคือว่านี่แหละพี่น้องเอ้ย
มันก็เว้าบ่ได้ เนาะ
โอ้ยเนาะ
ในเวลามันก็คือผิดแล้วที่ขายไปเมื่อกี้นะ
โดยมัน
ที่มันของเองแล้วมันบ่คิดว่าสิขาย
จำเป็นเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
แต่ก็ว่ามันนั่น
โดย
แล้วก็เนาะ
จังว่า
คันว่าอยู่กลางป่าก็บ่กลางเนาะมีบ้านคนอยู่นำกันนี่เนาะ ถ้าว่าอันอ้ายสมมุติว่า ม้างนี่ อ้ายหาเอื้อยหาน้องมาม้างช่วยได้อยู่บ่
ได้ ก็คันช่วงตึกเขายากเฮ็ดวัดช่วงนี้มันก็สิถือผู้ได้บ่ได้มานั่นก็สิมาอยู่กับ
จัก3-4 คน5 คนนี่ก็ได้ดอกมันบ่ยาก
เออ
โดย
แต่ที่จริงที่กี้เขาว่า มั่งคนหนึงหรือสองคนก็น้อยเอาเบิดมือก็
ก็ได้แล้วนะ
บ่เหลือนานมากคิดว่า
ม้างบ่ยากปานใดดอกเนาะ
เคลื่อนย้ายเด้อ
ตัวยาก
ก็ง่ายนี่
รถเคลื่อนย้าย
เขาแล้วร้อยเบิดนี่ก็เฮา ก็ใส่รถไถก็ใช้ได้เท่านึงก็แก้ไปนำ บางเทื่อมันถือว่า บ่หลายคนมากแต่ว่ามันเทื่อมันบ่แล้วได้ผู้เดียว
มีอยู่บ่รถไถโอเค
ก็บ่มีแล้วก็เอารถเอื้อน้องแล้ว
หา หารถเอื้อยรถน้องเนาะ โดย
สิพอได้ยึดนี่ก็นี่
คันพอได้ตัวนี้ก็ใคร
โดย
พอได้อยู่แก่มาพี่นะ
แกมาพี่เนาะ
เพราะว่ามันสิมีอยู่ของเอื้อของน้องแล้ว
โดย
ให้เอามาแก่
เพิ่นให้มาแก้เนาะซื้อน้ำเมือกน้ำมันใช่เนาะ
โดย
โดย
จังว่า นี่เขาเอาให้ไปแก้ไปนั่นอยู่ แต่มันหักคือว่าแล้วสำนึงก็บ่ได้นั่นเองก็
โดยคันบ่จำเป็นอะไรเนาะจะไปหาเพิ่นคือว่านี่แหละพี่น้องเอ้ย
แล้ว รถยังไปแบกเอาที่เขาใช้รถ
โอ้ยจนไปแบกเอาพี่น้องเอ้ย
ใส่ไว้บ่ว่า เอามันบ่เกินนั้น สองเทื่อสามเทื่อปงตัวมันก็ฮอดแล้วว่ะ
โอ
แบก้มาแต่ไสก็
ยพ่อ
ว้าวแล้วคุณเลยของบ้านของหน้าพอเฒ่าผมแหล้ว
ปาดเถอะ
เออ
หางหน้าพ่อเฒ่าบ่าวดาวพ่อ
พูดแหล้วเอาไม้ในหน้าไอ้น้องดินนะ
แบกมาปาดเถอะ แบกลาดป่ามาเลย
แต่ป้าเลย
พี่น้องเอ้ย
แต่ไม่ก็ไม่ตามนั่นก็เอาน้ำเลย
เฮาเรานึกว่าตัดมาแถวใกล้นี่บ่แล้วพูน
บ่แล้ว ไปเอาน้ำหน้าไปน้องนะ
อยู่หน้า พ่อเฒ่าบ่าวดาวพู
พูดแล้วน้ำหน้ามันพอเฒ่าจะเล่าคนนี้มันพายถึงยังท่านเอา
โดย
ขอไว้ชื่อนะบ่ได้เอาบ่เตือนพ่อหรือยัง
พี่น้องเอ้ย
เอาว่าเพิ่นน่ะไหนตัวนึง
โดย
เอายังงานที่งองอบ่งอแล้วว่ามันน่ะก็อยู่ว่ามันบ่พอมันบ่ได้
อืม
พอแล้วเฮ็ดวัดก็บ่เฮ็ดอีก3มื้อนะมื้อที่3มันจึงถือบอก
อีก3 มื้อจักสิได้เฮ็ดอีก เนี่ย
เขาก็เฮ็ดคู่มื้อแล้วมันแต่มันเปลี่ยนหน่วยกันเด้
เปลี่ยนหน่วยบ่
มือ3หน่วย
อ๋อ
แต่ว่า
3 มื้อถึกหน่วยเจ้าเทื่อนึง
โดยว่านั่น
โดยโอ้เฮานึกว่าเพิ่นไปไสพี่น้องเอ้ยเพิ่นลงไปเฮ็ดวัดเนาะซุเฮามาบ่พ้อก็ได้ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอเคก็
มาเบิ่งที่เบิ่งทางพี่น้องเอ้ย
บ่เห็นไม่เสียว
บ่อนเพิ่นสิปลุก แต่ก็มาเห็นเสาเพิ่น
ก็ยังตัดสินใจเรื่องเสานี่เนาะ
สิปลุกเดี๋ยวก็ เออ
ตัดสินใจยากอยู่ได้เรื่องเสานี่
บ่าวดาวก็พอมินี่จนหงายหลังพี่น้องเอ้ยนึกว่าเสาใหญ่ มาแล้วเพราะว่าเสาซ้ำขาพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ
คันเป็นปกก็สิปกแค่นี้บ่
วางนั่นแล้วเนาะ
ว่าง
โดยโดย โดยสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
สิได้ตัด
ขอบคุณหลายๆพี่น้องปกไปสุขสุขคน
พวกคุณ
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย
ตัวยังมันใกล้ ยาก ย่านฝนตกมาลงยากเลย
สำหรับคลิปนี้สบายดี